ผัดเอาไปอบ ไปอบหม้อลมร้อนนะคะ แล้วก็จะเอามาผัดเนาะ เพราะว่าเวลา ผัดปลาดุกทีไรมันจะเละตลอดพี่ตู่ก็เลยไม่ชอบเนาะ พี่ตู่ก็จะใช้เนี่ยกระเทียมเนี่ยหนึ่งหัวใหญ่ๆนะกระเทียมจีน แล้วก็พริกขี้หนูประมาณสามสิบเม็ดเนาะ แล้วก็พริกไทยเม็ดอีกนะ พี่ตู่จะแกะไอ้เม็ดเม็ดเม็ดเวลากินมันจะได้ กรุบกรับไปกับ ปลาดุกนะจะกินได้หมดแล้วก็มีกะเพรานะคะ มีน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนช้อนโต๊ะแล้วก็ผงคนออีก หนึ่ง หนึ่งช้อนชานะคะแล้วก็ ผงพริกไทยอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นี่เลย ผัดชาต้องมีกระชายนะจะอร่อยมากพี่ตู่จะใส่หมดนี้เลยนะคะ ชาผัดชากับ ปลาดุกเอ้กระชายกับปลาดุกนี่ เกือบเกือบจะเท่ากันเนาะ เดี๋ยวไปดูการ หั่นเนาะ เดี๋ยวพี่ตู่จะหั่นให้ดูนิดเดียวนะคะเพราะว่า
เดี๋ยวจะเสียเวลานาน ส่วนปลาดุกนั้นพี่ตู่ล้างน้ำเกลือหลายๆรอบเนาะ ล้างน้ำเกลือหลายๆรอบแล้วก็ แล้วก็เอาไปอบในหม้อลมร้อนนะ เพราะว่าทอดทีไม่ประสบผลสำเร็จนะคะกระชายนี้ก็ต้องล้างหลายๆรอบเหมือนกันเพราะว่าเขามาจากดินเนาะ เดี๋ยวเวลาเคยมีนะ บางทีพี่ตู่ล้างไม่สะอาดนะ มันเหมือนมีดินทรายเนาะ ล้างไม่สะอาดนะ พี่ตู่ก็จะตัดหัวตัดหางเขาออกแค่นั้นเอง ไอ้ที่อยู่ใกล้ๆกันกับเอ่อ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูตอนผัดกันนะคะ เอ่อผัดกระชายผัดฉ่านี้ต้อง เผ็ดออกหวานนะ เผ็ดออกหวานนิดๆบางคนไม่ชอบหวานก็ไม่เป็นไรแต่พี่ตู่คิดว่าออกหวานนิดๆนะคะ จะอร่อยปลาดุกก็จะอร่อย ขนาดล้างหลายรอบแล้วพี่ตู่ก็ยังไม่มั่นใจ ก็จะติดนิสัยล้างอีก นี่ค่ะกระชาย กระชายเดี๋ยวนี้โตไม่ทันแล้วเนาะไม่เคยเห็นกระชายอวบๆเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไป ตำ เดี๋ยวจะเสียพี่ตู่ค่ะพริกแห้งไปด้วยสามพริกเลย พริกแห้งไปหน่อย ให้สีสันนะคะ แล้วก็พริก ขี้หนูไปเยอะๆ แล้วแต่คนชอบเนาะอาหารไม่มีผิดถูกนะคะ ครอบครัว
ใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะจะได้ไม่ลื่นนะเกลือมันทำให้ไม่กระเด็นด้วย เมื่อวานนี้ก็ น้ำพริกขนมจีนน้ำพริกก็อร่อยสมใจอยากเข้มข้นรสพอดีที่เราชอบ พี่ตู่ไม่ได้กินให้ดูนะคะเพราะว่าเวลาทำอาหารทำเสร็จแล้วมันจะหิวกินไม่เรียบร้อย เนี่ยอย่างนี้ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงพอทำแล้วก็จะหิวมากๆเลย ราดข้าวสวยร้อนๆเนาะ นี่ค่ะเราจะเอาเท่านี้นะคะ แล้วพี่ตู่ก็ยังไม่เคยเคยใส่พริกนะเยอะกว่านี้อีกนะพอผัดออกมาไม่เผ็ดเลยน่าจะเป็นที่ว่าเจอพริกขี้หนูอ่อนนะ นี่ค่ะ ไม่ต้องละเอียดนะคะเดี๋ยวเขาจะไปเกาะกับกับพริกเอ้ยเขาจะไปเกาะกับปลาดุกเองนะกระเทียม
กระเทียมจีนจะสู้กระเทียมไทยไม่ได้จะหอมแรงกว่า แต่กระเทียมจีนมันสะดวกคือมันแกะง่าย มัน พี่ตู่ใส่หัวหนึ่งนะคะนี่ใหญ่ๆไปเลย แล้วเดี๋ยวพี่ตู่ก็จะมา แกะ กระเทียม เอ้ยไม่ใช่เม็ด แกะพริกไทย พี่ตู่จะใส่พริกไทยไปหน่อยนึงนะคะ นี่คือทำอาหาร รสอย่างนี้พี่ตู่ก็จะใส่พริกไทยไปไม่รู้เป็นความรู้สึก หน่อยนึงนะคะ ไปไปดูการผัดกันเลย ธรรมดานะคะ ไม่ต้องหั่นฝอย นี่ค่ะ เราก็แกะเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะคะ บางคนเขาก็ตัดเป็น เป็นท่อนๆนะคะ แต่พี่ตู่ว่ามันเผ็ดไป
เดี๋ยวนี้เราไว้ตอนที่ผัดเสร็จเนาะ สมุนไพรมีประโยชน์ทั้งนั้นนะ แต่ก่อนนั้นนิยมใช้ผงชูรสนะเดี๋ยวนี้ก็ ลดลงมาหน่อยก็กลายเป็นคนอร์เนาะ ก็คือผงปรุงรสนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ แต่ก่อนพี่ตู่หั่นโหหั่นเป็นไอ้ข้อๆนะ มันมันเผ็ดไปเนาะสู้เล็กๆอย่างนี้ดีกว่ากรุบกรับกรุบกรับเนาะเสร็จแล้วเราก็มาไอ้ กะเพราค่ะกะเพรานี่สุดยอด
อู้หอมจังเลย หอมจังเลย จากนั้นก็ เอาน้ำที่เรา คลุกนี่แหละใส่ลงไปนิดนึง จากนั้นพี่ตู่ก็ใส่ผงปรุงรสไปครึ่งช้อนชานะคะ เอ่อ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำตาลมะพร้าวนะคะพี่ตู่ใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ ไม่ค่อยหวานนะคะ คนอื่นเขากินไม่หวาน แล้วก็ใส่นี้ลงไปเลย เสร็จแล้วพี่ตู่ก็จะใส่ นี่ค่ะ ลงไปเลย หายหมดเลย พอผัดไอ้กระชายลงไปพริกหายหมดเลย ขอเพิ่ม ซอสหอยนางรมอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หอม เขาจะได้ไปเคลือบ ปลาดุก จากนั้นเอาปลาดุกลง เลยจ้ะ พี่ตู่กินหวานมากก็ไม่ดีเนาะ ใช้ไฟปานกลางนะคะถึงอ่อน ใส่กะเพราไปเลยจ้ะ โอเคค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ หอมชื่นใจ แล้วก็ไม่เละด้วย ได้จานหนึ่งพอดีเลย พูนๆเนาะ จานใหญ่ๆพูนๆเนาะ หอม อ่า กะเพราหอมกระชาย เสร็จแล้วเราก็ ตกแต่งเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ นี่เลย วันนี้ทำอาหารไม่หวานมากนะคะ เพราะว่ากินหวานมากเดี๋ยวมันเหนื่อยเนาะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ ผัดชาปลาดุกนะคะ เห็นไหมคะ แล้วทีนี้เราก็เอาหั่นพริก หั่นพริกน้อยๆนะคะ พี่ตู่ก็ติดกาแฟไปด้วยนะคะ กินกาแฟไปด้วย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดฉ่าปลาดุกนะคะ